สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินนอกบ้านนะครับผม โทนี่ แก้ว กลั้นน้ำตาไม่อยู่ ฉลองมงคลสมรส ทำเอาเจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยทีเดียว สำหรับงานฉลองมงคลสมรสในช่วงเย็นของวันที่ 11 ธันวาคม ของโทนี่ รากแก่น กับแก้ว-จริญญา สิริมงคลสกุล ที่ถูกจัดขึ้นณเขาใหญ่ โดยช่วงพิธีสำคัญอย่างการเปิดตัวเจ้าสาว ก็ได้รถคู่ใจของทั้งคู่เป็นรถส่งตัว ซึ่งบ่งบอกถึงไลฟ์สไตล์ในการชอบเดินทางและท่องเที่ยว ได้เป็นอย่างดีแบบไม่ซ้ำกับใครก็ว่าได้ ซึ่งเรียกเสียงฮือฮาจากแขกในงานที่เดินทางไปร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่ง งานนี้นอกจากแก้ว-จริญญาจะปรากฏกายด้วยชุดเจ้าสาวสีขาวบริสุทธิ์ ปล่อยทิ้งยาวเข้าแนบกับลำตัว เผยให้เห็นแผ่นหลังอันเนียนขาวแล้ว เจ้าตัวก็กลั้นน้ำตาแทบไม่อยู่เมื่อเห็นคุณพ่อเดินมาส่งตัวให้กับเจ้าบ่าวที่ยืนรอทำพิธีอยู่ข้างหน้า และเมื่อโทนี่ได้เห็นแก้ว-จริญญาในชุดเจ้าสาวแสนสวยก็ดั่งต้องมนต์สะกด พร้อมเดินไปรับตัวเจ้าสาวไว้เคียงข้างก่อนพิธีทุกอย่างจะดำเนินการต่อไป ทั้งนี้บรรยากาศงานฉลองมงคลสมรสของโทนี่ แก้ว เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นที่ทุกคนในงานมอบให้กับคู่บ่าวสาว และเชื่อว่าหยดน้ำตาที่ได้เห็นจากทั้งคู่ในวันนี้นั้น คือจุดเริ่มของความดีใจที่จากนี้ทั้งสองจะใช้ชีวิตคู่กันตลอดไป ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ